เรารู้สึกว่าแบบภูเก็ตเนาะถ้าเกิดว่าหาโรงแรมที่แบบว่าเออมีความแบบสี่ดาวห้าดาวแบบนี้เนาะแล้วก็แบบต้อนรับน้องหมาด้วยอ่ะน้อยอ่ะที่นี่เนาะทุกคนมีแบบว่าสไตล์อาหารญี่ปุ่นด้วยยามเช้า อันเนี้ยขอแบบซูมมาทางนี้เลยค่ะ station แบบ stir fry noodles เนาะผัดผักเนี่ยเอ้ยผัดก๋วยเตี๋ยวอะเปลี่ยนทุกอันเปลี่ยนทุกวันแล้วก็แบบทำใหม่ทุกจานวันนี้เป็นแบบผัดหมี่หุ้นเนาะแล้วก็ของสำหรับสัตว์เลี้ยงก็คือเขามีเตรียมอุปกรณ์ให้ด้วยแบบว่าเออจะได้เอาไว้เก็บแบบเออผูผูสัตว์เลี้ยงมีถุงขยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเมนูน้องหมาด้วยนะ มาเร็วชาบู มาเร็วชาบูวันนี้อากาศดีใช่ไหมครับวันนี้อากาศดีมากๆพี่บูต้องขึ้นบันไดรอหมาหมาด้วยนะพี่บูขึ้นเร็วเกินไปแล้วเนี่ย ก็คือคาเฟ่เนี้ยเรามาสองรอบแล้วทุกคนอย่างที่บอกเนอะมันใกล้กับโรงแรมและนี่คือจุดที่เราจะต้องมาถ่ายรูปกันที่แบบมีน้องเหลืองอันนี้แล้วก็แบบมองไปเป็นทะเลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fur Nation ทุกคนคะคลิปนี้มันจะงงๆนิดนึงนะเพราะอะไรคะตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตเราพักที่โรงแรมภูเก็ตโนเราพักที่โรงแรมพูแมนพันวาภูเก็ตซึ่งงงเพราะอะไรคะก็คือมาอยู่ที่นี่หลายคืนมากแต่อะไรจ๊ะไม่ทำอะไรเลยไม่จับกล้องไม่ทำอะไรเลยก็คือเอาแต่เล่นเอาแต่อะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นวันแบบเช้าวันสุดท้ายก่อนจะเช็คเอาท์แล้วเราจะแบบพยายามเก็บรวบรวมทั้งหมดให้ได้ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเก้าโมงแล้วเรากำลังจะไปกินอาหารเช้าเนาะเปิดกันที่อาหารเช้าเลยแล้วกันไปดูไลน์บุฟเฟ่โรงแรมกันเลยไปไม่ได้เอาเด็กๆมาเพราะว่าเอออากาศค่อนข้างร้อนเนาะแล้วก็เออเขามีโซนที่เป็นห้องแอร์เราอยากนั่งห้องแอร์ก็เลยเอาเด็กๆไว้ที่ห้องแต่จริงๆแล้วอ่ะอาจจะเป็นเพราะไซขี้ร้อนเองก็ได้คือแบบว่าชาวต่างชาติใดๆก็คือนั่งข้างนอกกันหมดไม่ค่อยมีคนนั่งข้างในเลยเออแต่ว่าวันนี้น้ำลงวิวอาจจะไม่ค่อยสวยมากอืมอ่ะไปดูรายอาหารเช้ากันมีอะไรบ้างซึ่งโอเคนิดนึงก็คือรายอาหารเช้าแต่ละวันมันก็จะมีแบบเปลี่ยนสลับนิดหน่อยเนาะไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกัน ทุกคน I love แดกแกงเขียวหวานคือเป็นแกงเขียวหวานฝรั่งสไตล์ที่มีบรอกโคลี ที่มีแครอท love มากๆกินสองวันติดแล้วเนี่ยคือเป็นแบบว่าแกงเขียวหวานที่มีแบบ element ฝรั่งแต่ว่าไม่ได้แปลว่ามันไม่เผ็ดนะ มันเผ็ดนะทุกคนต้องเบา ทุกคนสิ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นของที่นี่คือสาย healthy ต้องชอบอะก็คือมันมีผักที่แบบว่ากินกับสลัดอร่อยอร่อยไม่ใช่เป็นแบบเป็นผักแบบไก่กานึกออกไหมรวมถึงมีอันนี้ด้วยอะเขาเรียกว่าอะไรนะโต้เหมี่ยวเหรอเออภาษาไทยคืออะไรไม่รู้แต่ว่าใดๆก็คือมันเป็นผักที่ไม่ค่อยเห็นในไลน์บุฟเฟ่ต์อื่นๆและที่สำคัญทุกคนมาดูทางนี้ all the grains และอาหารนกต่างๆ คือทุกคนมีเมล็ดเจีย มีแบบงาขาวงาดำผลไม้แห้งข้าวโอ๊ตมี All Bran ด้วย เออ แล้วก็คือแบบ อ่ะ ตามป้ายเนี่ยจริงๆ เนี่ย มีหมดเลย มีอันนี้ด้วย flax seeds ก็คือสกู๊ปได้เลยอย่างเต็มที่นะสาย healthy ซึ่งทำไมคะเราจะข้ามไปค่ะ มาดูที่สายแห่งความอร่อยกัน ใช่ค่ะทุกคน เอาไปเลย อ่ะไม่ใช่สไตล์กรอบแต่ว่าทอดมาอย่างสวยงาม คืออันเนี้ยก็แล้วแต่วันว่าแบบเขาจะมีอะไรบ้างเนาะ อันเนี้ย
สวัสดีครับ
นี่เป็นเมนู of the day วันนี้มีแฮมชีส quesadilla เมื่อวานนี้มี smoked salmon bagel ด้วย เป็นโรงแรมที่มีเบเกิลอะทุกคน เอออะแต่วันนี้ไม่มีก็วันนี้เป็น quesadilla แทนนะคะ ซึ่งเราจะกินไข่ข้น scramble egg ชอบมากเลยเพราะว่าอะไรคะ ไม่มีผักค่ะ ตัก หรือทุกคนอยากจะได้แบบว่าเป็นออมเล็ตใด ๆ อย่างนี้ก็คือแบบสั่งได้ ทุกคนอันนี้มาอยู่ในมุม pastry แล้วนะ ก็คือมีแบบใด ๆ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะอย่างเนี่ยเออเค้กอัลมอนด์หรืออันนี้เป็นขนมปังปราศจากกลูเตน อันนี้ก็เป็นกราโนล่าที่ไม่มีกลูเตน ก็คือเรารู้สึกที่นี่รองรับดีมาก เพราะว่าเมื่อกี้ก็มีตรงอาหารอินเดียเนอะแล้วก็ตรงนี้ก็มีแบบโซนแบบ gluten free แยมเอยเนยถั่วอะไรใด ๆ คือแบบเยอะมากมี Vegemite ด้วยอะทุกคนข้าม Vegemite ไปนะ ทุกคนอย่านะ ก็แบบมีอะไรอย่างงี้ เออเฮ้ยเยอะจัง คือมันจะแบบว่าสลับปรับเปลี่ยนทุกวันและที่สำคัญค่ะทุกคน อาหารเช้าอะไรมีไอติมหุยวันนี้เป็นสองรสโปรดของเราด้วยอะวานิลาช็อกโกแลตเดี๋ยวป๊าป๊าต้องรีบมาตักแล้วนะ พาไปดูตรง pastry เพิ่มเติม ครัวซอง Danish ใด ๆ ขนมปังที่แบบว่า เออสไลด์เอาเองโลด และก็ที่สำคัญทุกคนมาดูมุมเด็ก เมื่อกี้ได้แอบดูมุมเด็กไปหรือยัง เนี่ย เด็กจะไม่เพลินตาเพลินใจได้อย่างไร ดูน่ารักปะ ก็คือเราสามารถแบบเอาอันที่ทำไว้แล้วก็ได้ หรือว่าเอาอันที่แบบว่ายังไม่ได้ทำใช่ไหม ใส่ชามราดช็อกโกแลต and then like top it off with the toppings ต่างๆ ก็ได้ ใส่จะมาตักอันนี้ อ่ะที่นี่เนอะทุกคนมีแบบว่าสไตล์อาหารญี่ปุ่นด้วยยามเช้า ซึ่งทรายจะเอาสองอันใช่ไหม แล้วทำไมคะ ไปที่โซนชีสค่ะ เพราะว่าทำไมคะ ที่โซนชีสมีครีมชีสทุกคน เราก็คือแบบเดี๋ยวเจ้าครีมชีสเนี่ยโปะลงไปเลย อร่อยชัวร์ตามนี้ ทุกคนใส่ตักอาหารมาเยอะมาก อีกแล้ว เออแต่ก็คือใดๆอาหารที่นี่น่ากินมาก เราจะเริ่มต้นด้วยแบบจานที่เมื่อกี้เราไปตักด้วยกันเนาะก็คือแบบมีความแบบ international นิดหน่อยก็คือเป็นแบบ station ไข่เบคอนไส้กรอกแบบผักย่างใดๆ แล้วก็มีแบบ cold cut มีชีสด้วยนิดหน่อย เออไม่มี cold cut sorry เออมี cold cut ฉันไม่ได้เอามา มีชีสนิดหน่อย แล้วก็มีแบบมุมแบบ Japanese เนาะนิดนึง ซึ่งอันเนี้ย standard ของโรงแรมเนาะ ซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งที่ว้าวสำหรับที่นี่ก็คือ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ หนึ่ง ลายอาหารไทยทุกคน อันเนี้ยขอแบบซูมมาทางนี้เลยค่ะ station แบบ stir fry noodles เนาะ ผัดผักเนี่ย เอ้ยผัดก๋วยเตี๋ยวอะเปลี่ยนทุกอัน เปลี่ยนทุกวัน แล้วก็แบบทำใหม่ทุกจาน วันนี้เป็นแบบผัดหมี่หุ้นเนาะ เออ แล้วก็มีไก่ย่างด้วย เมื่อวานนี้มีผัดไทย วันก่อนนู้นก็เป็นแบบผัดก๋วยเตี๋ยวอื่นๆอะไรอย่างงี้เนาะ และเราจะรู้สึกว่าเออถ้ามี station แบบ stir fry แล้วอะคงไม่มี station ก๋วยเตี๋ยวน้ำใช่ปะเปล่าจ้ะมี station ก๋วยเตี๋ยวน้ำด้วย ซึ่งแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำก็เลือกได้เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น มีลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นวัวอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นแบบ เออก๋วยเตี๋ยวแห้งได้ และก็ซึ่งอีกเหมือนกันทุกคนก๋วยเตี๋ยวแห้งในโรงแรมอะไรก็คือมีถั่วด้วย และก็คืออะไรคะ มีมะนาวให้บีบด้วย ก็คือยำก๋วยเตี๋ยวแห้งกันไปเลย นี่คืออาหารแบบไลน์อยู่นี่คือไลน์บุฟเฟ่โรงแรมแบบตอนเช้านะ แล้วคือยังไม่จบอันนี้ก็คือ station วอลแวร์ station ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมที่ถัดไปที่แบบไซชอบที่กินมาสองวันแล้วอย่างที่บอกก็คือนี่แกงเขียวหวานไก่ก็คือมีอาหารด้วยก็คือมีเป็นข้าวสวยหรือเป็นเอ่อเป็นข้าวสวยเป็นกับข้าวด้วย แล้วก็จะมีเป็นโจ๊กหรือเป็นข้าวต้มด้วยอีกก็คืออาหารไทยอะเยอะมากอยู่ที่นี่สมมติว่าเบื่ออาหารแบบสไตล์นี้เนาะเออแบบ American breakfast แล้วอะเราก็กินอาหารไทยได้แบบไม่ติดเลย ซึ่งสิ่งที่ป๊าป๊าประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ จึ๊งปาท่องโก๋ทุกคนโอเคมันอาจจะไม่ได้แบบร้อนมากแต่ก็คือรสชาติดีเลย แล้วก็มันก็อยู่ใน station เดียวกับตรงที่มีเอ่อน้ำเต้าหู้ แล้วก็มีขนมไทยอีกขนมไทยพวกแบบเอ่อข้าวเหนียวสังขยาหรือขนมใส่ไส้อย่างนี้เนาะปาท่องโก๋เนี่ยก็คือมี dip มากมายนะทุกคนไม่ต้องห่วงก็คือมีนมข้นก็มีหรือว่าเราจะไปขโมย dip จาก station pastry ก็ได้ เท่านั้นยังไม่พอ ผลไม้ค่ะ ทุกคนผลไม้มีอันนี้แบบอันนี้สดด้วยอ่ะเออเขาเรียกอะไรนะ passion fruit แบบสดเนาะแล้วก็ปกติผลไม้ตอนเช้าอาจจะมีแค่ประมาณแบบ สองสาม อย่างใช่ปะอันเนี้ยคือนอกจากอันนี้แล้วมันจะมีอันที่ยังไม่ได้ตักมาอีกด้วยนะ ที่แบบเออไม่ได้กินอ่ะเช่นแบบฝรั่งเนาะแล้วก็มีแอปเปิลอะไรอย่างงี้ด้วยก็คือไม่ได้ตักมา จริงๆแล้วคือมีแบบเออคือ station แบบผลไม้จัดเต็มมากแล้วคือไซชอบตรงที่เขาอ่ะไม่ได้มีแค่เป็นแบบหั่นเนาะ เออตัวส้มแล้วก็แบบแอปเปิลอ่ะมันมีเป็นแบบลูกๆที่คุณสามารถแบบว่าเออหยิบไปเผื่อไว้แบบไป snack ระหว่างวันอย่างเงี้ยได้เออเหมือนกันสิ่งที่เอากลับไปนอกจากผลไม้ได้ใช่ปะเครื่องดื่มเราอ่ะสามารถสั่งเครื่องดื่มเป็นแบบแก้วที่กินในนี้ใช่ไหมหรือว่าเราใส่แก้วเป็นแบบแก้ว take away มันจะเป็นแบบแก้วกระดาษเนาะปิดฝาอย่างดีสั่งได้ทั้งร้อนทั้งเย็นสามารถแบบกินเสร็จแล้วปุ๊บสามารถสั่งอีกหนึ่งแก้วอ่ะเออเอาไปกินที่ห้องได้ตามนี้กินข้าวแล้วนะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะเย็นแล้วใดๆก็คือไซจะต้องกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวไปดูห้องต่อใช่ไหม
เออเออใช่ใช่ก็คือเดี๋ยวขอเดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดูว่าแบบห้องเราเป็นยังไงที่ชาบูชาโคนนอนรออยู่นะอ่ะไปเจอกันที่ห้องจ้า เหมือนเดิมค่ะทุกคนพามาดูห้องนะคะ ห้องที่เราได้เป็นห้องแบบ type เริ่มต้น แล้วก็เป็นวิวแบบ garden view เนาะเพราะว่าเออสะดวกกับน้องหมาเราอยู่ชั้นหนึ่งเลย <laughs> มีน้องหมาเห่าอยู่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูดูโซนห้องน้ำก่อนเลยเข้ามาเป็นโซนห้องน้ำโซนที่วางกระเป๋า ก็คือกว้างมากมีมุมแต่งมีปุ่มไว้ให้แต่งหน้าแต่งตัวด้วยใช่ไหมห้องน้ำห้องอาบน้ำแยกกันมีทั้งห้อง shower แล้วก็เป็น bathtub เดี๋ยวต้องไปเอาต้องไปช่วยเหลือช่วยเหลือสัตว์เล็กก่อน จ้างจางเมื่อกี้สัตว์เล็กไปอยู่ที่ระเบียงมาเดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นๆเลยโคดี้ไปไหนแล้วโคดี้ไปไหนแล้วพาโคดี้ไปด้วย อ่ะทุกคนอย่างที่บอกก็คือห้องน้ำแยกปีนประตูปิดมิดชิด ถ้าเกิดว่ามากับเพื่อนก็คือไม่เขินเหมือนกัน ห้องน้ำมีทั้งตัวที่เป็น shower แล้วก็มีทั้ง bathtub ซึ่ง bathtub เนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าเรามาเป็นแบบคู่รักอะไรเงี้ยเราสามารถแบบเปิดตรงมู่ลี่เนาะมีกระจกแบบบานใหญ่ให้แบบว่าแช่น้ำไปดูทีวีไปได้ อ่างอาบน้ำใหญ่ห้องน้ำใหญ่ มีมุมแต่งตัวที่วางกระเป๋าที่แขวนเสื้อเอ่อที่รีดผ้าอะไรเงี้ยครบหมดเลย เข้ามาดูส่วนอื่นต่ออ่ะมีกระจกบานใหญ่เต็มตัว แล้วก็ด้วยความที่เราแจ้งว่าเรามีสัตว์เลี้ยงมาเนาะเขาก็คือให้แบบชามน้ำชามอาหาร แล้วก็อันนี้เผื่อใครพาน้องแมวมาก็คือสามารถแบบ เออใช้แบบกระบะทรายตรงนี้ได้ มาถึงมุมแบบว่าชากาแฟเล็กๆนี่ให้ดู นี่เก็บไว้อย่างเรียบร้อยนี่อยู่ตรงนี้ เออ ส่วนอันนี้ก็เป็นตู้เย็นจิ๋วนะคะ แล้วก็ของสำหรับสัตว์เลี้ยงก็คือเขามีเตรียมอุปกรณ์ให้ด้วยแบบว่าเออ จะได้เอาไว้เก็บแบบ เออผูผูสัตว์เลี้ยงมีถุงขยะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเมนูน้องหมาด้วยนะ เมนูน้องหมาน้องแมว นี่สั่งได้ เออ ตามนี้เลย เตียงเป็นเตียงเหมือนเอาเตียงเดี่ยวสองอันมาแบบต่อติดกัน มันก็เลยจะแบบใหญ่จัมโบ้มากๆ ทุกคนดูสิ แถมมีที่แบบว่าให้นั่งทำงานด้วย แล้วก็ระเบียงกว้างมาก อย่างที่บอกเป็น garden view เนาะเป็นวิวสวน แล้วก็โรงแรมค่อนข้างใหญ่มากๆเลยอะก็คือใช้เวลาแบบเดินจากห้องไปที่สระว่ายน้ำไปที่อะไรอะไรเงี้ยอยู่ แต่ว่าใดๆก็คือสวยงามมากมาย ประมาณนี้ ห้องพักของเราค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นของโรงแรมกันด้วยนะคะ ไปกัน โอเคทุกคนพาไปดูส่วนอื่นๆของโรงแรมรวมไปถึงวิธีเดินไปทะเลเนาะคือออกมาจากห้องใช่ไหมทุกห้องมันจะมีแบบทางเดินอย่างเงี้ยก็คือเดินได้แล้วก็แบบให้ buggy โรงแรมแบบขับมาส่งอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เราจะเดินไปโรงแรมอ่ะจริงๆค่อนข้างกว้างนะเราอ่ะแบบมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งซ้ายขวาจากล็อบบี้ฝั่งที่เราอยู่เป็นฝั่งที่เอออยู่ใกล้กับ main swimming pool แล้วก็ main ร้านอาหาร นี่ชาบูชาโคเดินเล่น ซึ่งแบบที่นี่ดีมากเลยเพราะมันจะมีเหมือนกับแบบเนี่ยทางเดินแล้วก็มีแบบว่าสวนที่เป็นหญ้าๆอย่างเงี้ยให้เด็กๆเดินเล่นดีก็มาเดินเล่นทุกวันเลย ทางเดินเล่นของพี่บูพี่โค
Your hands out, I stand up, my guard's down, you whisper in my ear, paradise at the sight of you.
ทุกคนเดินมาถึงใกล้ตรงริมหาดแล้วค่ะ ตรงนี้ที่เหมือนปิดปิดไว้อยู่อ่ะ มันคือห้องอาหารไทยของที่นี่เนาะเขาปิดปรับปรุงประมาณหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นคราวหน้าถ้าทุกคนมาก็คือได้กินแน่นอน ส่วนทางซ้ายมือนี่มีสนามเพิ่มอีกแล้ว แบบพาน้องหมามาเดินเล่นได้เลย ชาบูยังไม่ได้มาเลยอ่ะสนามเนี้ยก็คือแค่เดินรอบๆก็คือเหนื่อยละอ่ะไปทางที่ชาบูพาหมามาไปเมื่อวานซีแปนี่มันก็คือเป็นทางเดินเลียบหาดเลย สมมติว่าน้องหมาของเราเช่นชาบูชาโคเป็นต้นเนอะไม่ชอบเดินตรงชายหาดใช่ไหมก็คือเดินบนแบบทางเดินหญ้าตรงนี้ได้ ชายหาดวันนี้น้ำลงปกติก็คือน้ำจะขึ้นมาจนถึงแบบ ริมตรงนี้เลย แล้วก็แบบโรงแรมมีมีกิจกรรมทางน้ำเยอะมากอะก็คือใช้ได้เล่นเรือใบ
I'm so hypnotized by the sound of your heartbeat. My soul is overwhelmed. I find it hard
ใช้ได้เล่นเอ่อพายคายัก มี paddle board มี e-foil ด้วย แต่ก็คืออย่างวันที่น้ำลงอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะต้องแบบลองดูนิดนึงว่าเล่นอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย e-foil ก็จะเล่นไม่ได้แหละ ก็ต้องกลับมาใหม่นะ เออ แล้วก็ใดๆก็คือมีแบบเตียงให้แบบนอนตากแดดอาบแดดในทุกระดับ ก็คืออยากจะเป็นแบบ ocean view ก็ได้เนาะ หรืออยากจะเป็นแบบวิวสระว่ายน้ำก็ได้ นี่พาเดินไปดู สระว่ายน้ำที่นี่มีสองสระซึ่งเป็นสระนี้ที่เป็นสระหลักเนอะที่เป็นวิวทะเล แล้วก็จะมีอีกสระหนึ่งที่อยู่เอ่อโซนอีกฝั่งหนึ่งของห้องพักเป็นโซนใกล้ๆกับเอ่อที่ออกกำห้องออกกำลังกาย ซึ่งยังไงคะ เราไม่ได้ไปเหยียบเลยห้องออกกำลังกายนั้น มาเร็วชาบู มาเร็วชาบู วันนี้อากาศดีใช่ไหมครับ วันนี้อากาศดีมากๆ เนี่ยทุกคน มาถึงโซนตรงที่เป็นแบบว่ากิจกรรมแล้ว คือเขาอะมีทั้งแบบบีชวอลเลย์บอลหรือว่าแบบเอาแบตเอาไม้แบตมาตีเล่นได้ มีแบบต่อยมวย มีแบบเปลให้เล่น แล้วก็แบบมีเหมือนแบบว่าของเล่นเด็กเล็กๆน้อยๆใดๆอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อ่ะอย่างที่บอกกิจกรรมทางน้ำต่างๆ ซึ่งวันนี้กิจกรรมทางน้ำก็คือต้องงดอย่างแน่นอน เพราะว่าน้ำลง เราก็มาเล่นสระว่ายน้ำแทน เพราะว่าสระว่ายน้ำคือชิลมาก ดูสิ คือจะนั่งแบบ daybed ชั้นตรงนี้หรือชั้นข้างบนหรือตรง cabana ก็ได้ แล้วก็แบบมีสระว่ายน้ำขึ้นไปอีกนิดนึงที่เป็นแบบ pool bar เดี๋ยวพาไปดูแปะแปะแปะนี่ทุกคนมาดูตารางกิจกรรมได้ ก็คือกิจกรรมต่างๆใดๆ แบบบางอันอาจจะมีแบบค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เช่นแบบว่าทำอาหารเอยอะไรเอยอะไรเงี้ย บางอันก็คือไม่ได้มีเอ่อค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างแบบโยคะ หรือแบดออกกำลังกายอะไรอย่างงี้เนาะเออ ตามนี้ ซึ่งก็คือ ถึงสระว่ายน้ำอีกชั้นหนึ่งแล้ว เป็นสระว่ายน้ำที่แบบอยู่ติดกับบาร์ ก็คือสามารถลอยน้ำเล่นได้สั่งเครื่องดื่มได้มี happy hour แล้วก็มีที่นั่งสวนข้างบนนี้ที่แบบว่าเออสมมติว่าอยากจะมากินอะไรกรุบกริบเนาะเออเล็กน้อยเป็นแบบอาหารว่างยามบ่ายพร้อมกับวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มานั่งกินตรงนี้ ได้
By the sound of your heartbeat, my soul is overwhelmed. I Find it hard to be discreet.
ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเออสระว่ายน้ำมันไม่ได้ใหญ่มากหรือเปล่า แล้วก็แบบว่าอันที่เห็นทะเลมีแค่อันนี้อันเดียวใช่ไหม แล้วแบบคนมันจะแบบตีกันยุ่งวุ่นวายหรือเปล่า ก็คือไม่นะ ก็คือต่อให้แบบมีเด็กเอยมีแบบผู้ใหญ่มานั่งบาร์เอยมีเด็กมาเล่นแบบในกิจกรรมในน้ำอะไรอย่างนี้เอยอ่ะก็คือไม่ตีกันสระว่ายน้ำแบบกว้างกว่าที่คิดนะทุกคน โอ้โหอ่ะทุกคนเนี่ย เราเดินมาถึงด้านหน้าของห้องอาหารไทยละชื่อ Tamarind Renovate อยู่นะคะ ใครมาหลังวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ก็จะได้มากินร้านอาหารนี้ แต่ตอนนี้เรากินที่ไหนใช่ไหมอ่ะ ไปดู main ห้องอาหารหลักของโรงแรม พี่บูต้องขึ้นบันไดรอหมามาด้วยนะ พี่บูขึ้นเร็วเกินไปแล้วเนี่ย
We go, we go. All the way, all the way. We go.
จังๆ แล้วเราก็วนกลับมาถึงตรง main ห้องอาหารเนาะห้องอาหารอควาที่เรากินอาหารเช้าไปเมื่อต้นคลิปเนาะตามนี้เลยค่ะทุกคนเดินครบรอบแล้ว แต่เป็นการครบรอบแค่ครึ่งเดียวนะ เพราะว่าแบบอีกครึ่งหนึ่งอย่างที่บอกที่มีโซนแบบห้องออกกำลังกายใด ๆ และแบบว่าสระว่ายน้ำอีกอันหนึ่งใด ๆ ก็คือไม่ได้ไปเดินเพราะว่าอะไรคะเหนื่อยแล้วว่า อ่ะทุกคนสรุปโรงแรมพูแมนพันวาภูเก็ตนะคะ ก็คือไปเจรจาห้องพักแล้วก็ค่าน้องหมาที่งานไทยเที่ยวไทยซะ คือที่เนี่ยคนแขกที่เป็นคนไทยอ่ะน้อยมาก เรารู้สึกเราเจอแต่คนต่างชาติเนอะเพราะฉะนั้นแบบเออไปเจรจาแบบราคาคนไทยได้ที่แบบงานไทยเที่ยวไทยละกันเนาะดีแม่ชาโคดีแม่ชาโคชาโคก็ชอบที่นี่ใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบภูเก็ตเนอะถ้าเกิดว่าหาโรงแรมที่แบบว่าเออมีความแบบสี่ดาวห้าดาวแบบนี้เนอะแล้วก็แบบต้อนรับน้องหมาด้วยอ่ะน้อย คือถ้าเกิดว่าไม่เป็นเหมือนกับแบบสไตล์ Airbnb ใช่ไหมก็จะเป็นแบบแพงไปเลยคือละหลายหลายหมื่นนี้ใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเออที่นี่อ่ะเป็น option ที่ดีเนอะแล้วเราก็คิดว่าเราจะกลับมา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เล่น e-foil ทุกคนชาโคก็ยังไม่ได้เล่นใช่ปะวันนี้ชาโคไม่ได้ไปพายคายักเลยอ่ะเออเพราะฉะนั้นเราคิดว่ายังไงซะปีหน้าเราคงจะกลับมาเล่น e-foil ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวดูสิว่าโรงแรมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆ เพราะวันนี้เออช่วงที่เรามาอาจจะมีแบบ renovation นู่นนี่นั่นนิดหน่อยเนาะแต่ใดๆก็คือพนักงานบริการดี ห้องพักกว้าง ห้องพักเรากว้างมากเลยนะทุกคนอันที่เห็นไปนั่นคือแบบประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตรนะก็คือเป็นห้องพักที่แบบค่อนข้างกว้าง แล้วก็อยู่สบายอาหารอร่อยอาหารอร่อยทั้งอาหารไทย แล้วก็แบบเอออาหารแบบ international นี้ก็อร่อยมาก ส่วนแบบพนักงานบริการดีมาก โอ้ยอยากจะ insert คลิปที่แบบว่าเออคุณพนักงานพาเราไปเล่นเรือใบเนาะพุ่ม insert คลิปตรงนี้อะทะเลสวย แล้วก็มีกิจกรรมให้ดูเยอะ โอ้ยชมไม่ไหวไม่ไหวแล้วเอาตามนี้ปิดคลิปได้แล้วเนาะชาโคชาโคร้อนแล้วใช่ไหมชาโคดูดแสง ปิดคลิปแล้วทุกคน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเนาะฝากความรักถึงเด็กๆที่บ้านทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายไปกับทะเลภูเก็ตตรงนี้ครับ วันนี้น้ำลงนิดหน่อยแต่ท้องฟ้าสวยมากๆว้าว
Running wild until the midnight hour. The lights out, I feel you. You're inside of this room. You're close by, I can't move. Paralyzed at the sight of you.
ขออนุญาตแถมค่ะทุกคน โรงแรมที่เราอยู่เนาะมันอยู่ในโซนพันวาเนาะและสำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดคาเฟ่ไม่ได้ แนะนำมาที่นี่เลยขับรถมาแค่ ห้า นาทีทุกคนเราอยู่ที่ Moonstone Cafe by the Sea ค่ะ ซึ่ง by the Sea จริงปะคือ by the sea จริงๆ ทุกคน ถ้าทุกคนเห็นแบบลิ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 บตรงนู้นก็จะเป็นแบบว่าเรือลำใหญ่ ๆ ใช่ไหมแล้วก็ลิบลิบทางฝั่งขวาของทรายลิบลิบทางนู้นนะที่จะเห็นเป็นแบบท่าเรือสินค้า อันนั้นนะก็คือท่าเรือตรงที่แบบอยู่ใกล้ๆกับพูแมนของเรานั่นเองอะเราไปดูกันว่าแบบ เออ คาเฟ่จะน่ารักขนาดไหน ใดๆก็คือแค่นี้ก็ฟินแล้วปะคือแค่นี้ก็ฟินแล้วชาบูก็คือฟินมาก ก็คือคาเฟ่เนี้ยเรามาสองรอบแล้วทุกคนอย่างที่บอกเนอะมันใกล้กับโรงแรมไปจอดรถข้างบนนี้ได้เลยแล้วก็เดินลงไปคาเฟ่ข้างล่างค่ะ
A little peace of mind
นี
in these troubled times.
่ Moonstone Let's go
Won't you give me a way to be free
สวัสดีค่ะ ทุกคนร้านเป็นร้านที่แบบวายดีมากก็คือสั่งกาแฟขนมก็ได้ หรือสั่งอาหารก็ได้ หรือสั่งแบบเครื่องดื่มที่แบบว่ามีแอลกอฮอล์ก็ได้ แต่ว่าจุดเด่นของร้านทุกคนอยู่ข้างนอกไป จริงๆ วันก่อนนี้ที่เรามามีน้องแมวเจ้าของบ้านเจ้าของคาเฟ่ด้วย น้องแมวผู้เป็นเจ้าของคาเฟ่อยู่ไหนแล้วไม่รู้ แต่ว่าใดๆก็คือตามมาค่ะไฟตรงเนี้ยคือเหมือนแบบ เป็นแบบกึ่งกึ่ง soul cafe กึ่งกึ่งแบบ beach bar และนี่คือจุดที่เราจะต้องมาถ่ายรูปกันที่แบบมีน้องเหลืองอันนี้ แล้วก็แบบมองไปเป็นทะเลเป็นแบบอ่าวพันวาตรงนู้น แล้วก็แบบเออ มีเรือสำราญใด ๆ มีสีน้ำทะเลใด ๆ
This weight is down on me. You got me on my knees. Won't you give me sweetness and light for my restless mind? Please give me a way to escape this world gone astray.
ปิดของปิดจริง ๆ แล้วนะทุกคนก็คืออย่างที่บอกพักโรงแรมนี้มาคาเฟ่นี้ได้ วันนี้ไส้สั่งเป็นช็อกโกแลตเค้กเนาะที่นี่เรียกว่าแมกนัมเค้กอร่อยแน่นอนไซจะไปกินเค้กแหละเด็กๆก็คือมาชิลอยู่ที่นี่ได้ที่นี่ห้องน้ำสะอาดด้วย เอออะนะ ตามนี้ลากันไปด้วยวิวตามด้วยวิวนี้ละกัน แล้วก็bye bye แล้วภูเก็ต เจอกันปีหน้าเนาะเจอกันปีหน้าใช่ไหมครับ high five หรือยังมาภูเก็ตอีกทีเนาะ High five the other one. Where's the other one, baby? Where's the other one? Good boy, yeah. Bye bye Phuket. See you next year. Bye.
This weight
อือหือฉ่ำ
You got me on my knees. Won't you give me sweetness and light for my restless mind? Please give me a way to escape this world gone astray.